แค่นี้ ขาวจบ เดี๋ยวนะครับ โทษครับ ไม่ตกครับ อยู่อยู่อยู่นี่ สมเด็จทรงแพรบอกฝากมาให้ทหาร นี่ของผม จะมีมาให้ทุกคน ท่านฝากมา อยู่อยู่ฝากท่านประหลัด
จะไปแล้ว
ขอดูหน่อยครับโชว์หน่อยครับท่านนายก
ขอดูหน่อยครับ อันนี้องค์ประจำของท่านนายกเลยค่ะ
ละลาย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนต้องอธิบาย
เจ้าคุณธงชัย
เจ้าคุณธงชัยท่านฝากท่านประหลัดมหาไทยมา มาให้น้องๆ
น้องไปอยู่ในฐาน
มา พวกเป็นมาไม่อยู่ พวกเป็นมาอยู่
เพราะว่าเตรียมไว้ห้าร้อย เยอะแยะเลย เข้าตีแล้ว สมเด็จลูกเล็กกว่า
อาจารย์ไม่ออกอาจารย์ทุกวันนะ
ค่าเฉลี่ย